ไปไงอ่ะ
นะ
ไปไงอ่ะ คนที่มาหากู คนที่มาหากูผมเจอแล้วดู
ไปเร็วอย่างนี้ต้องอิ่มเชื่อกู
เอาขวาให้กูดิขวาให้กูคนหนึ่งดิ
มันอยู่ไหนล่ะ
รู้มือจัด ก็เคาะชุดเดียวตายแค่นั้นแหละ รู้มือจัด
เป็นประเด็นครับน้อง อุ้ย
ตาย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 อุ้ยของเยอะจัด
เพิ่งเก็บของนะเคลียร์คนก่อน
กูเอาขวากูเอาขวากูเอาขวา
วิ่งหมดว่ามนพ
ระวังบนอู่นะ
บนอู่อย่างเดียว ลบเล่นคนละฝั่ง
บนอู่ไอ้เหี้ยทำไมบนไอ้บนอู่เงียบไปวะ
นี่หรอกพี่ผมว่า
พี่วิเนี่ยหลังไอ้นบหลัง
เฮ้ยหลัง
ท้ายอู่ท้ายอู่
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย
เยอะมาก
ของเยอะจริง
ลงนะ
เคลียร์ดิสเคลียร์ดิสด่วนเลยด่วนเลยจังหวะนี้เคลียร์ดิสนะ
เก็บของดี
รีบไปรีบไปรีบไป
เก็บของนี้เลยเก็บของนี้เลยหมด
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคพี่ โอ๊ย ตกใจหมดใครวะ
โอ้ยยังหน้ากูมาตู้ช่วยหน่อย หน้ากูหน้ากูหน้ากู ตายตายหนึ่งตายหนึ่งอันนี้ตายอันนี้ตายเหลือหน้ากู เฮ้ยระวังไอ้รถยิงฟรีเลยไอ้รถยิงฟรี
ตู้ ใจหมด
เฮ้ยไอ้รถหน่อยรถยิงไอ้รถนี่เออตายตายเฮ้ยเหลือตัวเดียวข้างหน้ากูข้างหน้ากูข้างหน้ากู โอ้กูตายเหี้ย เหี้ยไม่ตัดเออ
ตู้
เฮ้ย
งอเก็บดินได้ปะ
เก็บดิสเลยเก็บดิสเลย
แล้วข้างหน้าเก็บหมดยัง
User disconnected from your channel.
เฮ้ยพี่เกมแม่ง
ไปเก็บไปด้วย
ต่อเต็มอ่ะพี่
เฮ้ยไปเลย
มีอะไรเก็บไหมมีอะไรเก็บไหม
เก็บยา ผมดีแล้วนะ
ไอเฟรมอ่ะไอเฟรมมึงตายเหรอ ถ้ามันตายเก็บของดิสมาเลย โอ้ยจุงดูจุดเกิดดีเหี้ย
ว่าไงเสียหากูก่อน
โอ้โหตู้ ดูดิ ทุกคนดู ช็อตนี้เข้าไว้ครับคนดู เก็บ5เก็บ6อ่ะ
ไม่รอกูอ่ะ
ไม่รู้สึกปะ เข้าต้นไม้ก่อน
เกิดคนละฝั่งเลยอ่ะ
ไอ้กูปีหลังให้กูปีหลังให้กูปีหลังให้เยอะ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  หลังตายหนึ่งหลังตายหนึ่งหลังตายหนึ่งตายสองตายสองตายสอง
มีอีกสามสี่ตัว มา
ไปขวามา
มียาไหมมียาไหมรับเยอะมาก
ตาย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 สามตายสามตายสาม
สอง มี กูเก็บยาปั๊มก่อน
ข้างหน้ากูข้างหน้ากูตัวเดียวต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตัวเดียว
เจ็บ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 เอ้า
เอ้า ทำไมเติมมาแล้วใครยิงกูอ่ะ
กูยิงตาย
โอ้ยเหี้ยทำไมเติมยิงเลยอ่ะ
โอ้ยิงตายหลังมา
กูไอ้ตู้มาฆ่ากูเฉยเลยเหี้ย
ท้ายตัวเดียวท้ายตัวเดียวตู้หลังต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้วิ่งเข้าแล้ว อะไรตู้ไปยิงเพื่อนทำไมอ่ะ
ไม่ก็ไม่ได้ตีกันไงกูนึกว่าตีเฮียกดเต็มหัวเลย
อืม โอ้โห กูยิงตายสี่ไอ้เหี้ย
ตายหมด
พูดคำไม่สุภาพมันจะแบนครับแนะนำ เอาเสียงเพิ่มไว้อ๋อโอเคครับขอบมาก
โอ้โหแค่มันเกิด
มันตายหมดเลย
โอ้ เออแค่มันทำเลยตู้มึงเชื่อกล่องดิสให้
เออเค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 
พวกกูได้คนละเซตเชื่อกู เชื่อกู
ส่งมาเกิดเป็นแบบหัวเป็นฝอยเลยอะดูดิ
ไอ้ดิสเลยเชื่อดิ ถ้าดิสไม่ได้ตอนนี้มึงตายแน่นอนอ่ะ
ไม่ค่อย มีกล้าคนดูว่าเอาใหม่เขาสั่งมาดู มันจะโดนแบนอยู่แล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะรู้ว่าเป็นเพราะอะไรต้องเบาเสียงด้วย
ไม่เก็บยามานะ กูไม่ได้เก็บยามานะของยังยา
เออ